ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุคำชะอีสี่มุมเมือง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า Mhz ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นรายการธรรมะรับอรุณ โดยคณะสงฆ์อำเภอคำชะอี พุทธังสรณังคัจฉามิ
เพื่อความก้าวหน้าและผาสุกขอเชิญทุกท่านสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติขัดจัญญาตามสมควรแก่เวลาและนาที ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ ผู้ประเสริฐจึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้กราบไหว้จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ขอเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพิบูลผลผลจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า Mhz ในรายการธรรมะรับอรุณนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่นะเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้มาพบมาพอกับผู้ขาอาตมาภาพพระครูปรัชอธิปติภานุ เจ้าวาดวัดป่าบ้านซ่งเลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองเอียนนะได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่หม่องนี้ ทุกวันอาทิตย์วันจันทร์และก็วันอังคารเนาะ ผู้ขาอาตมาภาพครูบาอ่อน <laughs> ก็ได้มาทำหน้าที่อยู่หม่องนี้คือเก่ากะสายแน่คือเก่า <laughs> กะ ล่วงเวลามากันหลายเติบ <laughs> โมเมนต์กินเวลาเด้อ่าก็เข้าช้า <laughs> เข้าช้าเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยระยะ อ่าทางก็บ่ไกลดอกแต่ว่าอ่า ตอนเช้ามาก็มีภารกิจคือกันเนาะพระสงฆ์องค์เจ้ามันก็ได้เวียกได้งานคือกันเด้อ่าตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้า อ่าญาติโยมนี่ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟอ่าแต่ว่าพระนี่ก็ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้า <laughs> เตรียม ออกบิณฑบาตแน่นะเตรียมศาลงศาลานะสินะมันก็ธรรมดาเนาะอ่าทุก อ่าคนอ่าทุกสถานที่ก็มีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันไปก็เป็นธรรมดานะของคนที่ดำเนินชีวิตเนาะนะคนเราอ่ามีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป นะ เมื่อวานนี้ <coughs> อาตมาภาพก็เอาเรื่องปริศนาธรรม <coughs> เอามาฝาก อ่ามือมือว่านนี่ อ่าก็ย้อนว่าเว้าบ่จบ <laughs> มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าให้มันจบ <laughs> อ่ามื้อวานนี่เว้าเรื่องอ่าปริศนาธรรมเนาะปริศนาธรรมเมื่อวานนี่ อ่าก็ ปริศนาธรรมที่เว้าเมื่อวานนี่ก็คือหนึ่ง อ่าเฮาเขาเคยได้ยินนะนะอ่าหนึ่งก็คือทองแท่งจะไร้ค่าสองพระปฏิมานี่เป็นกากปูนสามนี่กากเกลื่อนจะเพิ่มพูนสี่นี่พระพิรุณจะซบเซา อ่า ห้าผ้าเหลืองจะโดนย่ำ หกตะกรวดดำจะเป็นเจ้าเจ็ดดอกตูมโรยแต่เช้าแปดหมาหัวเน่า ผึ้งจะตอม เก้านี่บุปผาจะเป็นหมันสิบคืนและวันจะสั้นเข้าสิบเอ็ดนี่นกน้อยจะลืมเหย้าสิบสองโคถึกเฒ่าจะวางเวง นะเมื่อวานนี้อาตมาก็ได้เว้าไปอ่าสามข้ออ่ามันเบิดเวลาก่อนอ่าข้อแรกก็คือ อ่าทองแท่งจะไร้ค่านี่ก็เปรียบเหมือนกับ อ่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีคนสนใจสิศึกษากันน้อยจังซี่นะอ่าคนก็บ่ค่อยเห็นคุณค่านะแต่ว่าพระธรรมนั้นก็คงยังอยู่คือเก่าแต่ว่าคนนี่บ่ศึกษาบ่แม่นว่าพระพุทธศาสนา อ่ามันเสื่อมคำสอนพระพุทธเจ้ามันเสื่อมเด้ อ่าแต่สิ่งที่เสื่อมก็คือใจคนนี่แหละมันเสื่อมเสื่อมถอยจากคุณงามความดีเสื่อมถอย นะจาก การประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปตามคันลองคองธรรมนะอันนี้เพิ่นก็เลยตั้งว่าทองแท่งจะไร้ค่า อ่าเปรียบเหมือนกับพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เหมือนทองแท่งแต่คนนี่บ่ค่อยเห็นค่า <coughs> สองในพระปฏิมาเป็นกากปูน อ่าคนก็สิมองแค่พระพุทธรูปนี่ อ่าเป็นเพียงรูปอ่า หรือมองเห็นแค่เป็นอิฐหินปูนทรายสินะอ่าหาความศรัทธา บ่มี อ่าบ่แม่นว่าพระบ่พระปฏิมาบ่แม่นพระที่บ่น่าศรัทธาเด้ <laughs> คือคนมัน ใจมันออกจากธรรมบ่ง่ายออกจาก อ่าคุณงามความดีนะมันสั่งสมไปด้วยกิเลสนี่มันก็บ่ค่อยสนใจอ่ามันรูปพระขึ้นนี่มันก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเด้อ่าแต่ว่าเออเลื่อนโทรศัพท์ไปว่าง่ายเบิ่งในในโทรศัพท์อ่าพอไปเห็นสิ่งอ่าล่อตาล่อใจคนก็สิไปเบิ่งสิ่งนั้น <laughs> อ่า สามก็คือกากเกลื่อนจะเพิ่มพูนก็คือความ คนนี่อ่าความชั่วความเลวทรามของคนนี่แล้วก็มิจฉาชีพนี่จะรุกรามแพร่อ่าขยายออกไปอ่าจิตใจคนก็หยาบกระด้างว่าง่ายๆเพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อเด้อ่า อย่าง แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ อ่าก็สิเห็นเห็นข่าวเห็นข่าวคนอ่าคดคนโกงคนกระทำความผิดจังซั่นจังซี่นี่ออกข่าวกันหลาย อ่า พ่อฆ่าอ่าพ่อแม่ฆ่าลูกก็มีลูกซ้อมตีพ่อตีแม่ก็มีคือกันอ่านิสัยคนนี่กลับกลายเป็น <laughs> นิสัยสัตว์ไปแล้ว สัตว์มันก็สิแพงกันได้บัดนี้อ่าคือหมาคือแมวนี่สินะอ่ามันสมสู่กันกับจักพ่อจักแม่จักลูกมันเอาไปเอามาน่ะคนมันก็สิเป็นจังซั่นคือกันได้บัดนี้อ่าเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวไป อ่านั่นแหละมันก็เฮ็ดให้เฮาเห็นอยู่ตลอดเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เลยจะมาเว้านี่แหละเหลือข้อที่เหลือก็คือข้อที่สี่นี่นะก็ปันพระพิรุณจะซบเซา อ่าพระพิรุณนี่คือน้ำจิตน้ำใจของคนในสังคมนี่สิเหือดแห้งหลายขึ้นอ่าแล้วก็มีความเห็นแก่โต อ่าให้เห็นอยู่ตลอดอ่ากับท้องฟ้าที่จะเหือดแห้งนี่ก็บ่ตกต้องตามฤดูกาล อ่าเฮาสังเกตเบิ่งบ่ล่ะ อ่าพระพิรุณคือ <coughs> น้ำจิตน้ำใจคนเฮานี่ มันน้อยลงอ่าในสมัยยุคก่อนๆเนาะยุคก่อนๆอาตมาก็ อ่าอาจจะเกิดในท้ายๆแต่ท้ายยุคนั้นก็ว่าได้ก็แต่ยังเห็นอยู่ยังเห็นภาพเหล่านั้นอยู่แต่ซุมื้อนี้ก็โอ้หายากนะน้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งสรรปันส่วนอ่าอย่าง อ่าบ้านเฮาในสมัยโบราณอีสานโบราณนี่ อ่าเวลาได้ของกินแซ่บๆเพิ่นลงหนองปลาหรือว่าได้อ่าน้องงัวน้องควายใหม่ออกมามันก็จะมาแบ่งกันได้แกงหน่อไม้ได้หยังก็เอาตักใส่ถ้วยใส่แกงอ่าใส่ถ้วยใส่จาน เอาไปให้อ่าคนข้างบ้านเนี่ยอ่าที่อยู่ใกล้ในละแวกที่เจ้าของอยู่ข้ามหัวข้ามห้าวไปอ่าเพื่อเอากับข้าวนี่ไปปั่นกันกินโอ้มื้อนี้ขอได้แนวแซ่บได้มื้อนี้โอ้ต้มปลาคอ <laughs> เออเอาเอามาฝากถ้วยแกงนึงเอาเอาเออมาเอา <coughs> อ่าก็บ่ขึ้นไปเฮือนนะก็อ่าญาติพี่น้องก็ลงมาเอาเฮือนที่เฮาไปหาก็ลงมาเอาโอ้อย่าฟ้าวเมื่ออย่าฟ้าวเมื่ออ่าข่อยก็มีคือกันนี่โอ้ยอ่าข่อยก็อ่า ได้แกงหน่อไม้เอาเอาตักอ่าก็เท อ่าถ้วยที่เขาเอาน้องน้องควายมาให้ก็เทใส่ อ่าถ้วยเจ้าของแล้วก็เอาถ้วยที่เพิ่นเอามาให้นั่นก็เอาแกงหน่อไม้ใส่อ่าก็เอากลับมาจากเมนูเมนูเดียวเอาไปปั่นหมู่อ่าสามหลังคาเฮือนก็ได้เมนูกลับมา <laughs> ทั้งสามหลังนี่สินะมันก็เพิ่มพูน อ่าโภชนาอาหารเฮาขึ้น ยังบ่พอกันน้ำจิตน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนี่หลายขึ้นมานี่โอ้เพิ่นได้หันได้หนีมาเพิ่นยังเอามาต้อนเฮาเวลาเฮาได้เฮาก็ไปต้อนเพิ่น ตอนก็ได้เบิ่งแยงกัน อ่าเบิ่งแยงกันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย อ่าสมมุติว่าอ่าเอ้าเพื่อนนี่อ่าผัวบ่อยู่ซะลูกบ่อยู่ซะจังซี่อยู่แต่อ่าแม่บ้านจังซี่เกิดหกล้มอ่าตีลังกามาจังซี่นะอาจมีการบาดเจ็บบาดหยังคนที่อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้ ส่องในแยงเบิ่งกันโอ้นี่เพิ่นโอ้ล้มเด้อเพิ่นเกิดอุบัติเหตุโอ้ไปซอยไปอ่าปฐมพยาบาล หรือพอเห็นแล้วเขาไปตรงนั้นก็ฮ้องคนที่อยู่ใกล้อันได้มาซอยเหลือกันอ่าแม้กระทั่งบางครั้งบางที่เนาะสมัยแต่เก่า อ่าก็เฮือนซานบ้านซ่องก็เฮ็ดด้วยไม้ อ่าบางครั้งบางที่ก็อ่าดังไฟสุมไฟเฮ็ด กับข้าวเฮ็ด กับน้ำไว้ก็อาจจะลืมดับลืมหยังเอ้อเกิดไฟไหม้หรือ อ่าโจรขึ้นเฮือนน่ะสิมันก็ได้ฮ้องกันเด้ อ่ามันก็ได้เบิ่งแยงซอยกัน อ่าแต่ซุมื้อนี้หายากอ่าคนที่จะเอากับข้าวกับน้ำไปต้อนกันอ่าอยากต้อนอยู่ก็สิต้อนบ่ได้อาตมาว่าเป็นหยังเพราะหัวเฮือนแต่ละคนว่าแม่นหัวเฮือนเรือนจำ <laughs> มันสูงทึบนี่นะบ่แบบฮ้องบ่ได้ยินกันเลยซ่องก็บ่เห็นกันอ่าเพิ่นก็ว่าป้องกันโจรภัยป้องกันการลุกล้ำอิหยังต่างๆอ่าสิ่งที่มันดีมันก็กลับมีสิ่งที่บ่ดีนำก็คือกัลยาณมิตรอ่าบ้านใกล้เรือนเคียงนี่นะอ่าบ่ได้ บ่ได้เห็นกันบ่ได้แบ่งปันน้ำใจต่อกันอ่าบาดนี้จักหยังเป็นหยังบาดบางเฮือนบางซ่านก็เสียงโดกเสียงดังอึ้งอ้างอึ้งอ้างก็มีปากมีเสียงกันกับข้างเฮือนก็เป็นไปได้อ่าก็เป็นก็มีคือกันน่ะอ่าก็พอเกิดเหตุนั่นเหตุนี้ อ่ายามเปิดน้ำทิ่มไว้จากจากล้นเต็มที่อยู่เฮือนแต่ข้างเฮือนก็เห็นอยู่แต่ก็เข้าไปบ่ได้ <laughs> อ่าอยากไปปิดอยู่ก็เข้าไปหัวเฮือนปิดเด้เข้าไปก็สิว่าอ่าลุกล้ำเขตนะบุกรุกเข้าไปในเฮือนคนจังซี่อ่าเขาก็ บ่ได้ไปปิดก็ปล่อยไว้ไปตามธรรมชาติไฟมงไฟไหม้ก็บ่ได้สนใจโจรขึ้นก็เสยงัดมันโลดงัดมันโลดกูซักมันอยู่อย่างนี้เพราะว่าอ่าสนับสนุนโจรซ้ำ <laughs> อันนี้น้ำน้ำใจมันจะเหือนแห้งอ่าการแบ่งปันยังก็เหือนแห้งอย่างซุมื้อนี้เนาะโควิดนี่ก็โอ้เฮ็ดให้คนเห็นน้ำใจอ่าหรือ บ่อ่าเห็นธาตุแท้ของของหมู่คณะเห็นหยังก็เป็นไปได้มีคือกัน อ่าบางคนนี่ก็ย้านถึงกับว่าโอ้แบบ มันก็เป็นตาย้านอยู่ล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าน้ำใจที่จะแบ่งปันแบ่งปันกันมันยากบางคนก็กอบโกยเอาอ่าของเจ้าของอย่างซุมื้อเห็นบอกการตลาดการหยังเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวมีฮอดการกักตุนสินค้าเพื่ออัพอ่าราคาอ่าหรือกด อ่า ราคาของพ่อค้าพ่อขายจังซี่หรือแม้แต่ผู้บริโภคเองก็ตามเขาก็จะมีให้เห็นอยู่ตลอดอ่าคนอื่นเห็นแก่โตเห็นแก่ได้ก็หลายมื้อนี้นี่เพิ่นจึงเอิ้นว่าพระพิรุณจะโศกเศร้า อ่าบัดนี้ห้านี่ผ้าเหลืองจะโดนย่ำบัด นะ ผ้าเหลืองสิโดนย่ำหมายความว่าจังไดผู้คนนี่สิบ่ อ่าย่านบาปย่านกรรมบ่มีหิริโอตัปปะบ่มีความละอายบ่มีความเกรงกลัวต่อบาปเด้บ้านนี้อ่า แม้อ่าก็สิมีแต่ความอ่ามึนเมาดูหมิ่นดูแคลนว่าดูแคลนพระสงฆ์นี่ยิ่งถูกดูแคลนเนี่ยอ่ากับทั้งพระสงฆ์สามเณรเองนี่ก็บ่อยู่ในอ่าศีลกินในธรรมอ่าบ่เฮ็ดเป็นบ่ทำตัวเป็นที่น่าเคารพอ่าศรัทธา หรืออาศัยผ้าเหลืองนี่อ่าแสวงหาโภคทรัพย์ อ่า เพื่อสนองแก่กิเลสตัวเองนี่ก็หลายก็มีทุก บทบาท อ่าฉะนั้นแล้วนี่นี่ล่ะ ความเสื่อมของศาสนานี่ อ่าพระ ขาดพระธรรมวินัยญาติโยมทั้งหลายขาดศีลขาดธรรม มันจะเฮ็ดให้ศาสนาเสื่อมนี่ผ้าเหลืองจะโดนย่ำนี่อ่าเฮามีให้เห็น อ่าควรทำบ่ย่านกลัวกลัวบาปอ่าเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็บ่มีอ่าสัมมาคารวะบางเทื่อก็ดูถูกดูแคลนไปโอ้ยซุมนี้ซุมบ่มีความคิด อ่าซุมขี้คร้านบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังตื่นเช้าก็อุ้มบาตรย่างอ้อมบ้านอ่าก็ได้กินละเขาจังแม่นบ่มีความคิดเพิ่นว่า เออ <laughs> บางคนว่าอ่าบางคนว่าอ่า แต่บางคนมันก็ญาติโยมแถวเฮานี่ก็ถือว่ายังให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระพุทธศาสนาอย่างดีอยู่เด้ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จังซี่นี่อาตมาก็ อ่ามองนะบางเทื่อก็เป็นที่โตพระเองบ่เป็นญาติโยมเนาะพระนี่ประพฤติตนประพฤติตนประพฤติตัวนี่บ่เหมาะสมกับสมณะสารูปนี่สิอ่าแต่งตัวกะกะเสอะกะเซิงจักหยังน้ำบ่อาบศาลาบ่ถู อ่าพระพุทธรูปจักยักย้ายจักหยังมันคือโยมมันเข้าไปโยมเขาเข้าไปแล้วนี่มันไม่เพิ่มพูนศรัทธาบอกว่ามันบ่เพิ่มพูนศรัทธา อ่าเข้าไปแล้วมันมองแกโอ้ยจากสิได้บุญกลายเป็นได้บาปโอ้ยจะมันอยู่ซื่อๆคักเนาะอย่าคู่กับประชาบ่แบง <laughs> เพราะว่าเด้อ่านั่นมันก็มีเหตุปัจจัยหลายประการ อ่ามีเหตุปัจจัยหลายประการที่ทำให้พุทธศาสนาเฮานี่อ่าผู้คนนี่เสื่อมศรัทธาไปเพราะว่านี่ล่ะบางคนบางรูปบางองค์ก็ปลอมบวชก็มีอ่าเห็นว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอยู่ง่ายกินง่ายอ่าก็ใส่เอาไปลักผ้าอ่าคลุมอยู่วัดนะห่มแล้วก็ทำท่าย่างไปอ่านำบ้านนำเมืองนั่นไปยืนควักรถอยู่ก็มีเด้ อ่าอันนี้ก็ อ่า มีหลายนะมีหลายบางคนก็หาออกแพร่ออกหยังไป อ่าบ้านนั่นบ้านนี้อ่าก็มีคือกันนะพระอาจจะเป็นพระจริงหรือพระอย่างไรอาตมาก็ อ่าเคยไปสำรวจว่าอาตมาก็เป็นพระวิญญาธิการพระวิญญาธิการเพิ่นก็แบ่งเขตรับผิดชอบให้อ่าพระวิญญาธิการก็คือตำรวจพระนี่แหละถ้ามีสิ่งอ่า ใดที่เข้ามาในชุมชนหรือในละแวกในตำบลนั้นๆมันก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่าพาเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้าไปดูแลแล้วก็ตรวจสอบอาตมากลับไปอ่าการ อ่าเวลามีพระมีหยังเข้ามาที่มาแหวกแปลกแนวก็ไปขอเบิ่งขออ่าตรวจเบิ่งเอกสารต่างๆอ่าและถามที่ไปที่มานั่นแหละวัตถุประสงค์ใดๆกันก็ต้องถามถึงข้อเท็จจริงอ่าป้องกันการ อ่านี่ล่ะ ป้องกันการ จะมาหลอกลวงชาวบ้านก็หนึ่งสองก็คือเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนานี่แหละว่าเออเฮาเฮ็ดเกินความจำเป็นเด้อจังไดมันก็อ่าตักเตือนกันไปได้จังซี่นะอ่าความเหมาะสมความบ่เหมาะสมจังซี่มันก็ตักเตือนกันได้ฉะนั้นแล้วนี่พระพุทธศาสนาเฮานี่โอ้ถูกหนักคือกัน อ่าหนักถูกย่ำยีมาหลายอ่าแม้แต่วงการใหญ่ๆอ่าก็ถูกบิดเบือนไปด้วยอ่ากฎหมายบ้านเมืองที่มากดทับก็ดีอ่าหรือหยังต่างๆโอ้หลายหลายสิ่งหลายประการทานเว้านี่โอ้เบิดมือก็บ่แล้ว <laughs> อ่าการสงฆ์ถูกย่ำยีนี่อ่าย่ำยีหลายบางอ่าคน อ่าก็ศรัทธาก็ศรัทธาดีดอกอ่าก็ศรัทธาดีอ่าเคารพพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีอยู่แต่ก็น้อยแล้วน้อยแล้วสมือนี่อ่าน้อยแม้แต่อยู่วัด อาตมาเอง อาตมาก็บ่ได้พาเขาอยู่ซื่อๆเด้อ่าลูกศิษย์ลูกหาก็พาเฮ็ดอ่าเวียกเฮ็ดงานอ่าไปช่วยเหลือสังคมอิหยังต่างๆอ่าโควิดมีก็เอาเฮ็ดเป็นถุงยังชีพมีหยังอ่าในนามของวัดได้ใช้งบประมาณของอ่าสายบุญสายทานลูกศิษย์ลูกหารวบรวมกันอ่าเอาไปซอยเอาไปหยังอ่าน้ำท่วมบ่หรือจังไดตอนนี้ก็บริการฮอดอ่าโลงศพอ่าฟรีฟรีโลงศพผู้ใดอาตมาก็บ่มีรถขนเอาไปเอาอ่าขนไปให้อ่าก็เฮ็ดรถขนรถหยังลูกศิษย์ลูกหาก็เอาไปจัดการให้ นะอ่าฮอด พุ่นล่ะจุดตั้งเป็นสโลแกนตายขนจนช่วยป่วยส่ง <laughs> สโลแกนอาตมาตายนี่บ่มีรถขนบ่มีโลงศพเอาไปซอยอ่าบ่โดยบ่คิดเงินจักบาทอ่าบ่บ่คิดเงินจักบาทเอาฟรีฟรีตลอดอ่าฟรีตลอดอ่าตายขนจนช่วยจนช่วยก็หาสมาชีพนี่ล่ะสมาชีพให้เขาเฮ็ดอ่าเขาจะเฮ็ดหยังอ่าในเอออย่างน้อยๆเฮาก็เออมีคนรู้จักมีคนรู้จักอ่าเราก็สามารถฝากเออมีลูกศิษย์ลูกหานี่เพิ่นเฮ็ดอ่าเฮือนเฮ็ดซ่านเป็นจังซี่นะอ่ามีฝีมือนี่เวลาญาติโยมเขาถามเขาก็แนะนำไปอ่าแต่ต้องมีความรับผิดชอบต่องานเด้อ่าลูกศิษย์อาตมาเอาส่งไปอ่าอยากเอ่อได้พระได้หยังอ่าส่งลูกทีมไปอ่าเทไปรอไปหยังให้ก็ส่งเสริมสมาอาชีพอ่าต่างๆนั่นเถอะก็พาไปศึกษาดูงานในที่ต่างๆอันนี้ก็คือนี่แหละอ่าขนาดเฮ็ดอยู่ป่านนี้เด้คน อ่า สั่งก็มีคือกัน โอ้ เฮ็ดหยังกระดอกกระเดือนะ อ่า มันเกินหน้าที่ความจำเป็น อ๋อ บางทีมันก็เกิน อ่า เกินก็จริงแต่เราใช้ช่องทางก็คือเรา เอ่อ เออ มีผู้ศรัทธาอยู่ ผู้ที่จะ อ่า ร่วมบุญเฮาก็เป็นสะพานบุญต่อ ไปสร้างบุญต่อ ไปก่อบุญเพิ่ม ไปเสริมบุญใหม่ต่อจังซี่นะ เนี่ย มันก็ใช้ประโยชน์ในหม่องนี้ แต่ต้องใช้ประโยชน์ในทางที่ดี บ่แม่นว่าเอาไปตัวไปหลอกลวงไป อ่า กระทำย่ำยีในสิ่งที่บ่ดี บ่จบบ่งามไปเด้ อันนี้ก็คือนี่แหละผ้าเหลืองจะโดนย่ำ อ่า แล้วก็หกนี่ตะกรวดดำจะเป็นเจ้า หมายถึงว่าอะไรในตระกูลต่ำ อ่า คนมีจิตใจต่ำทราม เมื่อได้เป็นใหญ่ครองอำนาจ แล้วก็จะ อ่า หลงละเริงในอำนาจ อ่า จนพาบ้านพาเมืองชิบหาย พาองค์กรเสียหาย ทางการเงิน อ่า การเงินการคำ อ่า เงินหลวงเงินหยังเงินบ้านเงินหยังกัน อ่า ลัก เพิ่นว่าไอ้เขาเอิ้นว่าคอร์รัปชันคอร์รัปชันไปนี่แหละ นี่ก็มีให้เห็น เฮาบ่ต้องเว้าหลายเนาะ บ้านเมืองเฮาเป็นจังไดเฮาก็ฮู้ดี <laughs> อ่า มันดีหรือมันบ่ดีเฮาก็ อ่า ฮู้อยู่แก่ใจนี่แหละ บางเทื่อบางทีเป็นพระแน่เว้าบ่ได้ดอก <laughs> นี่เพิ่นถึงว่าตะกรวดดำจะเป็นเจ้า อ่า ก็คนที่มีจิตใจต่ำทรามเนี่ย อ่า มาปกครอง อ่า บริหารบ้านเมือง อ่า ก็มี อ่า มีแต่ความเสียหายเกิดขึ้นพาแต่บ้านเมืองชิบหายไป นี่ล่ะ เจ็ดก็คือดอกตูม อ่า ดอกตูมนี่โรยแต่เช้า หมายความอย่างไร ก็คือเด็กผู้หญิง อ่า เริ่มมีคู่ตั้งแต่อายุยังน้อย อ่า บ่ทันได้เป็นสาว ก็เที่ยวหาคู่นอนปทุม อ่า นอน อ่า กับผู้นั้นผู้นี้ไปเรื่อยจังซี่นะ ได้เสียอยู่ อ่า อยู่นำกันจนห่างพ่อห่างแม่ อ่า อันนี้เพิ่นก็เลยเปรียบ เปรียบให้ว่า อ่า ดอกตูมโรยแต่เช้า ก็คือดอก ปกติดอกไม้มันตูมแม่นบ่ มันตูมมันตูมตอนเช้าเด้ ตอนสายๆถูกแดดถูกหยัง อ่า พอสมควรแก่เวลาอุณหภูมิของธรรมชาติมันนั่นแหละมันก็จะค่อยบาน อ่า อันนี้เพิ่นก็เลยเปรียบเทียบเหมือนกับเด็กน้อย สมมุตินี่ก็เอาลูกเอาผัวไว้นะ เฮาสังเกตเบิ่งโลดนี่ อ่า สังเกตเบิ่งลูกหลานบ้านอาตมาก็มีคือกัน บ่ว่าแต่บ้านใดก็มีให้เห็นน่ะทั่วประเทศนั่นน่ะ อ่า เด็กเล็กเด็กน้อย ปห้า ปหก เอาผัวเอาเมียแล้วก็มี อ่า <laughs> มารแล้วก็มีจังซี่นะ มันก็นี่ล่ะเพิ่นก็เลยเปรียบว่านี่ล่ะ เปรียบให้เฮาเห็นว่า เออ ดอกตูมโรยแต่เช้า แปด เพิ่นว่ามา อ่า แปดนี่หมาหัวเน่า ผึ้งจะตอม หมายความว่าไง ปกติของเน่าเพิ่งบ่ตอมนี่เนาะ เพิ่งบ่ตอมดอกไม้ดอกตอกของหอมหมดแล้ว อ่า เพิ่นเปรียบจังไหนคือคนนี่ไม่ดีคนเนรคุณคนชั่วเพิ่นว่า แต่สังคมนี่ยกย่องชื่นชม อ่า กับทั้งเชื่อคำเว้าคำปดของคนเหล่านั้น อ่า พูด อ่า เปรียบเหมือนกับผึ้งที่ อ่า ตอม อ่า ของเหม็น อ่าเว้าง่ายๆปกติผึ้งมันก็จะไปกินเกสรดอกไม้อ่าของหอมของหยังไปจังซั่นนะ อ่ามาหัวเน่า <laughs> คนตอมอ่าคนเออมีวาจาว่าอ่าชวนเชื่อแน่จังซี่นะอ่าคน เฮ็ดโตบ่ดีแต่ว่าคนกลับไปชื่นชมยกย่องจังซี่นะอันนี้คือหมาหัวเน่าผึ้งจะตอมนะ เก้านี่เพิ่นว่าบุปผาจะเป็นหมัน นะหมายความว่าอย่างไรบุปผาเป็นหมันคนอ่าส่วนคนดีนี่ อ่าเมื่อกี้นี่หมาเน่าผึ้งตอมอ่าเก้าในบุปผาจะเป็นหมันนี่ส่วนอ่าคนดีก็คือคนดีนี่นะอ่าผู้คนจะพากันด่าอ่าสาด เสียเทเสียใส่ว่าง่ายอ่าเว้าร้ายโจมตีจนแทบแทรกแผ่นดินบางเทื่ออ่าแทรกแผ่นดินนี้คนทำดีคนก็บ่เห็นค่าอ่าทำความดีกลับถูก ด่ากลับมาจนต้อง ลักลี่ทำ อ่าเห็นจังไดเปรียบเหมือนจังไดอ่า คือซุมื้อนี่แหละถ้าคนเฮ็ดดีเฮ็ดบุญแน่จังซี่อ่าก็มีการประชดประชันกันคือกันนะโอ้ยแม่นแหละเพิ่นได้เงินหลาย อ่า <laughs> ให้เพิ่นได้บุญโลดจังซี่นะ เฮามีห้ามีสิบบ่ได้บุญนำเขาดอกนะบางเทื่อประชดประชันกันอ่าก็มีคือกันแบบนี้ <laughs> อ่า นี่ล่ะเพิ่นนึกว่าบุปผาจะเป็นหมันอ่าคน คน อ่าที่เฮ็ดดีอ่าก็กลับบ่ได้ดีกลับถือประชดประชันหรืออ่าเว้ากันในกระแหนสาดเสียเรื่องร้ายใส่อ่าแล้วก็ มี คนก็กลับไปชื่นชมคนที่มีอำนาจวาสนาหลายกว่าคนที่ เฮ็ดดีเนาะแล้วก็สิบบัดนี้ อ่าเวลามันสิเบิดปะ สิบก็คือคืนและวันจะสั้นลงคืนและวันจะสั้นลงนี่หมายความว่าอย่างไรอ่าคนก็จะพากันเพลิดเพลินอ่าเสพกับสิ่งบันเทิงกินเที่ยวอ่าช้อปปิ้งเล่นโซเชียลอ่าจนเวลาแต่ละมื้อนี่ผ่านไปโดยที่บ่ฮู้วันฮู้คืน อ่าแล้วก็วิถีชีวิตที่ทำงานแลกเงินก็สิเบิดไปกับการงานอ่าคนเฮาเนี่ยถ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิเบิดไปกับการทำงานบ่มีเวลาที่จะมาคุยกันบ่มีเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวอ่าบ่มีเวลาที่จะพบปะสังคม ก็มีกันก็มีปุ๊บก็ไปกินไปเที่ยวมันหยังเวลามันก็เลยสั้นลงคำว่าสั้นลงหมายถึงว่าคนนี่ห่างไกลจากพระธรรมคำสอนคุณงามความดีที่ควรประพฤติปฏิบัตินี่ล่ะนี่เพิ่นจึงเอิ้นว่าคืนละวันจะสั้นลงชีวิตคนก็สั้นเด้ อ่าซุมื้อนี่ก็ บ่ยืนนะอ่าได้หกสิบนี่เจ็ดสิบนี่โอ้ถือว่าหมานเลย <laughs> อ่าอาตมานี่ก็จักสิไปเมื่อใดคือกันนะ <laughs> วันเวลาจะสั้นลง อันนี้คือวันเวลาจะสั้นลง คนเฮาเฮ็ดแต่งาน อ่าผ่านเวลาไปกับการทำงานเพื่อแลกเงินมาก็เลยห่างเหินจากครอบครัวห่างเหินจากอ่าสังคมเวลาสิเว้าสิคุยกันก็น้อยลงอ่าเดี๋ยวสิมันเฮ็ดให้อ่าวันเวลาในสั้นลงอ่าเป็น อ่า อยู่ตัวคนเดียวนะว่าง่ายแต่ละมือมุมให้มันมุมมือไป อ่าแล้วก็สิบเอ็ดบัด อ่านกน้อยจะ ลืมเหย้า นกน้อยลืมเหย้าหมายความอย่างไรคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนสมัยใหม่นี่ สิลืมพ่อลืมแม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของกับทั้งลืมวัฒนธรรมประเพณีของเจ้าของรากเหง้าของเจ้าของถิ่มไปกลับมาดูถูกอ่า ไอ้บ้านเจ้าของซ้ำ นี่มันก็มีให้เห็นอ่าดูถูกอ่าโกกเงาเราก่อตัวเองก็มีให้เห็นนะคนอีสานดูถูกคนอีสานก็ยังมีเนาะ <laughs> มันก็เกิดในอีสานเนี่ยแหละอ่าพ่อแม่มาก็เกลือเขาใหญ่มากก็ย้อนอ่าคำเขาของคนอีสานมันก็มาดูถูกจังซี่นี่คือเด็กมันทิ่มมันก็ทิ่มพ่อทิ่มแม่ไปได้การในงานมันก็บ่โง่มาปาให้พ่อให้แม่อยู่ของของเพิ่นไปทีนี้ก็คือนี่ล่ะ นกน้อยจะลืมเหย้าบ่คิดเห็นคุณพ่อคุณแม่ประเพณีพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้โอสืบสานกันมามันทิ่มปาเบิดบ่เอาหยังมา มันก็เอาความสนุกสนานเฮมองพุ่นห้ามองพี่เบิดปีเบิดสารมันนั่นแหละนะมันก็ทิ่มไปแล้วก็สุดท้ายสิบสอง ก็คือนี่ล่ะอ่าโคถึกเท่าจะวางเวงหมายความอย่างไรว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ถือทอดทิ้งอยู่ลำพังขาดลูกขาดหลานดูแล นี่เฮามีให้เห็นเลยปริศนาธรรมที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นปะไว้ให้เฮาอ่า ให้เฮา เป็นปริศนาเฮานะนี่แหละอาตมาถึงเอายกเอาปริศนาธรรมเอามาฝากมาตอนกันในมื้อนี้เนาะปริศนาธรรมก็คือนี่แหละอ่าสิบสองข้อ อ่าทองแท่งจะไร้ค่าพระปฏิมาจะเป็นกากปูน อ่ากรากเกลื่อนจะเพิ่มพูนพระพิรุณจะสบเศร้าผ้าเหลืองจะโดนย่ำตะกรวดดำจะเป็นเจ้าดอกตูมโรยแต่เช้ามาหัวเน่าผึ้งจะตอมบุปผาจะเป็นหมันคืนและวันจะสั้นเข้านกน้อยจะลืมเหย้าโคตึกเท่าจะวางเวงนี่สิบสองข้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็ สิ่งละอันพันละน้อยเนาะอ่าฟังไปอ่าของเฮาเนี่ยล่ะประดับสติปัญญาไปฟังดีก็ได้ดีอ่าฟังไม่ดีก็ได้ดีคือเก่า <laughs> สุตะปัญญาปัญญาเนาะปัญญาเกิดจากการฟังเนาะอ่าฉะนั้นอาตมาภาพมื้อนี้ก็อ่าได้เว้าจ๋าภาษาธรรมกับเฮาไปก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะก่อนที่จะอ่าออกจากรายการนี้ก็ฝากไว้เนาะอ่าฝาก <laughs> ฝากประชาสัมพันธ์งานอีกอ่าก็คืองานวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อ่ายี่สิบเอ็ดนี่อาตมาเฮ็ดผ้าป่าจะเห็นผ้าป่าเพื่อ ระดมทุนสมทบทุนสร้างอ่าเจดีย์เนาะพุทธรัตนเจดีย์ขนาด สิบหกคูณสิบหก สูง สามสิบ เมตรที่วัดป่าบ้านส่งก็จะมีผ้าป่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แห่ผ้าป่าเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงแห่จากนาอบตบ้านส่งไปฮอดวัดป่าบ้านส่ง ตกแลงก็จะมีพิธีนะพิธีบวงสรวง ถวายลายเพลงให้กับ พ่อใหญ่ ปู่ ศรีนาคมุนีนาคราชนะขนาดยาวเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะเจ็ดสิบเมตรองค์องค์ที่สร้างแล้วเจ็ดสิบเจ็ดเมตรก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นได้ โชคได้ลาภได้หยังนำนะเพิ่นก็มา บวงสรวงในมื้อนั้นก็จะมี ศิลปินแก้วเพทายเนาะศิลปิน นักร้อง ที่เกี่ยวกับสายยานบารมีนี่แหละ ก็สามารถไปรับชมได้ว่าเพิ่นเป็นผู้จังใดแล้วก็จะมี ศิลปินมาดเท่เนาะเป้พานุชัยนะพรสวรรค์ท็อปไลน์นะจากท็อปไลน์ไดมอนด์เพิ่นก็จะมาซอยงานในมื้อนั้นแล้วก็ลูกหลานนางรำหลายมื้อน่ะฉะนั้นก็จะเดินพรบ่ได้จะไปก็คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี่ก็จะเป็นวันถวายพระป่า ในช่วงเช้าก็จะเป็นการตะเตรียม ช่วงสิบโมง ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระทหารเพลแด่คณะสงฆ์แล้วก็ถวายพระป่าเลยในมื้อนั้นก็แล้วตอนเพลวันที่ยี่สิบสอง อ่า อันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะฝากให้กับ ญาติโยมทั้งหลายเนาะที่มีศรัทธาอ่าก็ขอเจริญพรเนาะถ้ายังสงสัยอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่อ่า Facebook เนาะอ่าอัญญาครูบาอ้อนน้อยหรือว่าเพจอ่าเพจ Facebook เพจวัดป่าบ้านส่งก็ได้เนาะอันนี้ก็ ฝากเอาไว้เนาะฉะนั้นมื้อนี้ในท้ายรายการนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ รับฟังธรรมะรับอรุณของคณะสงฆ์อำเภอคำชะอีเนาะก็ขอ ยกเอานี่แหละคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนาสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดที่เป็นบริชอบประกอบบริธรรมก็ขอให้การนั้นของท่านผู้ฟังทั้งหลายจงพลันสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ